ตำนานพระศิวะ พระศิวะผู้เปี่ยมด้วยความกรุณาในการชุบชีวิตต่างๆให้บริสุทธิ์ พระองค์คือมหาโยคีจอมราชาของเหล่าทวยเทพและมุนีทั้งปวง อันประกอบไปด้วย บรรดาฤาษี โยคี มุนี ดาบส และอื่นๆ ตำนานระบุว่าพระศิวะเกิดจากพระเวทและพระธรรม ที่ช่วยเนรมิตให้พระองค์ขึ้นมาเพื่อสร้างโลก หลังจากที่โลกได้ละลายกลายเป็นอากาศมาเป็นเวลาช้านาน โดยมอบฤทธิ์อำนาจให้พระศิวะมีอิทธิฤทธิ์สูงสุด สามารถประทานพรให้บุคคลใดก็ได้โดยไม่มีเลือกที่รักมักที่ชัง มีความกรุณาต่อชีวิตในไตรโลก ไม่ว่าอินทร์ พรหม ยม ยักษ์ อสูร เทวดา พญานาค นางอัปสร ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม ผู้ที่ได้รับพรนั้นๆไปก็จะมีฤทธิ์ไปตามพรของพระศิวะทุกประการทุกคนด้วย พระศิวะทรงมีอัครมเหสีคู่พระทัยก็คือ พระมเหสีมหาอุมาเทวี หรือพระอุมาเทวี หรือชาวฮินดูชอบนิยมเรียกกันว่าพระนางปาราวดี ซึ่งเป็นอิทธิเทพที่งดงาม และยังเป็นเทพเทวีที่มีผู้คนนิยมบวงสรวงบูชามากมาย ซึ่งรูปลักษณะของพระศิวะนั้นมีปรากฏมากมายหลายลักษณะด้วยกัน แต่จุดเด่นที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระศิวะก็คือ รูปพระจันทร์เสี้ยว และดวงตาดวงที่สามบนหน้าผาก สร้อยประคำที่เป็นหัวกะโหลก และงูของพระศอหรือคอของพระองค์อยู่นั่น ก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระศิวะที่เป็นที่รู้จักกันและแพร่หลาย เล่ากันว่าที่มาของงูพิษที่พระศิวะทรงคล้องคอไว้ประดับพระองค์ เป็นเอกลักษณ์พิเศษไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะพระองค์ไม่ได้ไปจับมาจากเพลงหญ้าป่าใหญ่ที่ไหนแต่มีผู้ส่งมาให้พระองค์ โดยเฉพาะผู้นั้นก็คือนักบวช นักบวชผู้นี้มีภรรยาหลายคน แต่มารดาภรรยาของเขาเกิดมาหลงใหลในเสน่ห์อันล้ำลึกขององค์พระศิวะ ด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนักบวชจึงส่งเสือร้ายตัวโตไปจัดการสังหารพระศิวะ แต่ว่าพระศิวะกลับเป็นฝ่ายพิชิตเสือด้วยพระหัตถ์ของพระองค์อย่างสบายๆเลย แถมยังฉีกเอาหนังเสือมาเป็นที่ปูพื้นไว้รองนั่งอีกด้วย เมื่อนักบวชได้ส่งเสือมาจัดการกับพระศิวะแต่ว่าไม่ได้ผล ถูกพระศิวะจัดการไปเรียบร้อย เมื่อส่งเสือมาก็ไม่ได้ผล นักบวชผู้เคียดแค้นแสนริษยา ก็ส่งอสรพิษร้ายตัวใหญ่มาจัดการกับพระศิวะอีก แต่อสรพิษร้ายกลับถูกพระศิวะ ร่ายเวทมนต์สยบเอาไว้ได้โดยทันที แล้วพระองค์ก็จับงูพิษตัวนั้นมาคล้องคอ เป็นเครื่องประดับสุดพิสดารไม่ซ้ำใคร นักบวชผู้ไม่ยอมแพ้ยังคงคิดลองของกับพระศิวะอยู่ ส่งอสูรร้ายมาสังหารพระศิวะในเวลาต่อมา และพระศิวะก็ทรงสยบอสูรร้ายตัวนั้นได้โดยท่าทีลีลาร่ายรำอันน่าพำพึง ซึ่งสถานสวรรค์สะเทือนดิน แม้แต่บรรดาทวยเทพทั้งปวงก็พากันมาเคารพ และน้อมรับความยิ่งใหญ่ของมหาเทพองค์นี้ มหาเทพองค์อื่นๆนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีรูปลักษณ์มากมายหลายรูปที่แตกต่างกันไป แต่ในรูปที่แตกต่างนั้นก็จะมีส่วนที่ไม้คายคลึงกันบ้าง ในรายละเอียดของสีพระวรกายหรือสิ่งของที่ทรงถือไว้ในพระหัตถ์ แต่สำหรับพระศิวะนั้นกล่าวได้ว่ามีรูปลักษณ์ของพระองค์ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถสังเกตได้ง่าย ไม่สับสนเหมือนรูปลักษณ์ของมหาเทพองค์อื่นๆ พระศิวะนั้นเป็นเทพที่นิยมประพฤติ เป็นโยคีหรือผู้ถือศีล ดังนั้นรูปของพระองค์จึงมักปรากฏเป็นเทพที่ทรงเครื่องแบบที่ค่อนข้างติดดิน เป็นต้นว่าทรงแต่งองค์คล้ายๆพวกโยคะหรือพวกฤาษี สบายผมยาวและม้วนม้วยผม ทรงนุ่งห่มด้วยหนังกวางบาง หนังเสือบาง คัมภีร์โบราณหลายเล่มได้กล่าวถึงสีพระวรกายของพระศิวะว่าแตกต่างกันไป บางคัมภีร์ระบุว่าพระวรกายของพระศิวะนั้นเป็นสีแดงเข้มราวกับเปลวไฟหรือโลหิต บางคัมภีร์ก็กล่าวว่าพระวรกายของพระองค์ พระศิวะนั้นเป็นสีขาวนวลบริสุทธิ์ดังสีของพระจันทร์ แต่หลายๆคัมภีร์ก็กล่าวไว้ตรงกันว่าพระศิวะนั้นเป็นเทพที่มีพระเนตรสามดวง ดวงที่สามนั้นจะปรากฏอยู่บนหน้าผากของพระองค์โดยปรากฏเป็นดวงตา รูปแนวนอนบ้าง รูปตั้งทรงช้างบินบ้าง ดวงตาที่สามนี้สามารถมองเห็นอดีตและอนาคตได้อีกด้วย รูปลักษณ์ของพระศิวะนั้นมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปตามแต่ละปาง เพราะว่าพระศิวะนี้มีหลายปาง แต่ละปางก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผู้ใดหมั่นทำความดี พระองค์ก็จะทรงประทานพรให้ พระองค์ทรงประทานพรวิเศษให้แก่ผู้ที่หมั่นทำความดี และยึดมั่นในศีลธรรม หากผู้ใดประพฤติดีเพื่ออุทิศถวายแก่พระองค์แล้ว ปรารถนาสิ่งวิเศษสิ่งใดๆก็ตาม พระองค์ก็จะประทานพรนั้นให้ แต่เมื่อได้พรสมปรารถนาแล้ว วันหน้าถ้าหากกระทำผิดหรือทำไม่ดีไป จากความดีงาม ผู้นั้นก็จะเกิดวิบัติในชีวิต และมีความเชื่อกันว่าพระศิวะนั้นสามารถปัดเป่ารักษาเยียวยาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆได้อย่างมหัศจรรย์ หากผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือต้องการขอพรให้คนในครอบครัวหายเจ็บไข้ได้ป่วยในทันที ก็จะทำการบวงสรวงบูชาและขอพรจากพระศิวะ ก็ปรากฏว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นถูกปัดเป่าและหายไปโดยทันทีและเร็วไว ตอนนั้นมาทุกๆคนก็ทำการบวงสรวงหรือบูชาพระศิวะตลอดเรื่อยมา เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตและทำให้ชีวิตดีขึ้นนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวของพระศิวะเทพผู้ยิ่งใหญ่และมีอิทธิฤทธิ์สูงส่ง และถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ